<coughs> เอาละทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องแน่เปลี่ยนชื่อแล้วนะ วันนี้อยู่กับช่อง chainnynaja บอกให้ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับสวนสนุกอีกแล้วสวนสนุกกระทุยไม่ใช่ สวนไดโนเสาร์ของผมกันอีกแล้วนะครับผม อ้าว อ้าวอะไรวะเนี่ย ก็คือ ผมยังจะไม่ตัดต่ออะไรบ้างนะครับ เพราะว่า น่าจะรู้เหตุผลนะครับทุกคน ขี้เกียจอะ ผมขี้เกียจจริงๆเลยนะ 5% หา 5%ไม่มีนะ เราแพ็ค ไม่ใช่แพ็คนะครับ เราจะมาโหวตต่อนะครับใน phase 22 นะครับ stage ไม่ใช่ phase นะ อย่าอ่านชื่อบื้อแบบผมนะครับ เฟสมาได้ไงสักเนี่ยงงไปหมดแล้ว ปัญญาดีมากเลยนะครับผม จัดหนักเลยนะเอาป้าเล็กซี่ไปดีกว่า เราไม่ปล่อยให้ปล่อยมันลุกรานพื้นที่ แสนล้ำค่าคือมันล้ำค่าขนาดนั้นเลยเหรอมันแสนล้ำค่าของเราไปได้หรอกนะ ตีมา ตีมาสิบ้า เอ็งไม่ตีอย่างนั้นเหรอเอาให้พี่สเตโกเราสเตโกที่ไหนล่ะไทเจลาท็อป ใช่ไหมไทเจลาท็อปนะครับ ไอ้นี่ไปก่อนนะไอ้นี่คืออะไรเอ่ย แทงไปก่อนนะโอ้ยไม่ก็อย่าบอกนะว่า ไม่จบมันเป็นโรคอะไร อยากจะรู้มันเป็นโรคอะไร นะฮะ คือ AI สมัยนี้เห็นไหมมี4ตบ1มันบล็อกสั่ง โอ้ โหมันตี5เลยเหรอ เอ้าไม่ใช่มันต้องตี4ใช่ปะ ไม่ใช่โอ้โหผมนึกว่ามันบล็อก ไม่ก็ เอ็งก็ตีข้าไม่ตายอยู่แล้วเพราะข้าน่ะคือจิ้งจกนะไม่ตุ๊กแก ไปเราไม่สนนะฮะคือยังไงเราก็ชนะแล้วโอ้ my god กัดไปงับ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 สะบัดงับ เลือดเหลือ100เป๊ะ จะเลือกไว้ทำไมครับพี่อยากจะรู้ <laughs> อยากจะรู้จริงๆอะมี6 ตี 4เอ้ยตุ๊กแกเราหายไปแล้วตัวหนึ่ง ยีเปียง โอ้ย มันกล้าสะเหลือเกินนะ มาตีไอ้ตุ๊กแกน้ำของเราได้อย่างนี้ รับไปได้ เตะมาเลย เออ นั่นแหละ ตุ๊กแกน้ำเราเหลือสองตัว เราจะทำให้เขาเหลือนี่นะ สามตัวนะ มา ปาเร็กซี่มาแล้ว อ่ะ บล็อกชาร์จสามไปก่อนนะ ให้เขาตบปาเล็กซี่ตายเลยก็ยิ่งดีไปเลย แต่ปาเล็กซี่ต้องแทงนะ ไม่รู้นะฮะ AI มันเป็นโรคอะไรของมัน ถ้าเหลือสองนี่ผมก็ใช้สองไปเลยนะ ตีมา หัวหกได้ ห้า เออ ยังดี หน้าโยก ปาเล็กซี่ตัวหน้าโยกเลย มันไม่มาสักกะทีนะ ไม่มาสักที บล็อกไปก่อนนะ ผมอยากให้มันเหลือสามตัว ตีมาสิ มีสี่ตีสามซะด้วย ปาเล็กซี่ลงมา ปาเล็กซี่ลงมาอีกรอบนึง ไป ตีมา ขอสี่ต้องจัดสี่แล้วไหมพี่ ไอ้คอยาว คอมันไม่ได้ยาวหรอก คอมันสั้นนะความจริง เรียกมันก็ไอ้ไส้กรอก ดีไหม ไม่เหลือสามตัวสักทีนะ เพราะฉะนั้นก็เอาสองตัวตบไปเลยก็ได้ งาบ กระโดดงาบ งาบ งาบ ทุบ นอนครับผม <laughs> นอนแอ้งแม้งเลย อ๋อ มันเป็นรอยเท้าด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ เออ อ๋อ ไดโนเสาร์หนีอีกแล้วเหรอ เอ็งนี่หนีบ่อยจังเลยนะ ตัวอะไรดูก่อน อ๋อ โอ้ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ตอนผมเล่นนอกรอบเนี่ย มันหลุดบ่อยมากนะตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> ล้อเลียนแล้ว โห นึกว่าเสียงโทรศัพท์บีบแต่ โอ้ my god เมสไปแล้ว กูด กูด อีซี่ กูด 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 ยังได้เนอะ ยังได้ ยังได้ ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด กูด กูด อีซี่ครับผม ได้ไอ้นี่แรปเตอร์ของแรปเตอร์นะ มันต้องมาดูโฆษณาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันดูโฆษณาได้ด้วยเหรอ อินโดมินัสเล็กเจน 1 กับเจน 2 นะฮะ ส่วนตัวนี้จะได้อะไร ตัวนี้ผมไม่มีอ่ะมี ได้เป็น โมโน อะไรเนี่ย เทียโก อะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกนะ ก็ผมอ่านไม่ออกจริง ส่วนอันนี้ก็เป็น เอาไอ้ตัวที่ผมเคยเห็นพี่ปอมมี่ใช้อยู่นะ อยากได้มากเลย เช็ดตัวอะไรเนี่ย เอ้ยตัวนี้ผมก็เคยเห็นสไปโนทาซอรัส ผมอ่านผิดหรือเปล่าวะเฮ้ยคือถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษนะเว้ย อ่านชื่อไม่ออก <laughs> มีตัวนี้อีก จิก พีก้า อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกอ่ะคือผมอ่านไม่ออกจริงๆนะเว้ยอันนี้ก็เป็นไอ้ นกเอี้ยง นกเอี้ยงในอันนี้เหรอ ตีอะไรดีเอ่ยแพ็คเงินไหม เงินผมก็มีเหลือๆแล้วนะแต่คลิปมันจะสั้นไปไงคือคนดูก็เบื่อใช่ไหมล่ะ มันน่าเบื่อนะดูแต่คลิปสั้นๆอย่างเงี้ยเอาไปตัวเดียวเลยนะครับอย่างนั้นก็ไหวเพราะว่าถ้าอันเนี้ยเราตายแม้แต่ตัวเดียวคือเราก็แพ้เลย ก็คือว่าไปนอนแค่นั้นแหละโอ้ยไอ้รุ้งซัดแม่งไปแล้วนกเอี้ยงนกเอี้ยงปากใหญ่ แล้วก็ แรปเตอร์มานะครับ แรปเตอร์จะตบหรือจะต่อไม่ตบบล็อกสองเหรอเอา my god บล็อกสองเอ้ยทำไมผมถึงตีไปเลยวะ มีสอง คือลองเขาตีแปดนี่ผมน่าจะตีนะ ผมมีสานะ ทีนี้มาบล็อกหนึ่ง AI มันกวนกูปะเนี่ย โอ้โหมีสี่จะตบหรือไม่เอ้ยแต่มันตบผมน่วมไหมเนี่ย ไม่ได้คิดไม่ได้คิดกันไปก่อนนะ เวละตูจะโตโบกไหมโตโบกนี้เราก็น่าจะตุยแล้วนะ แต่เราไม่ตุยไง ตูตายได้นะแต่ตูไม่ตาย จบไหม ฉันจะไว้ชีวิตแก เพราะฉะนั้น หลับหลับก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวตูค่อยไว้ ปาบ <laughs> ผมว่าจะทำเจ้าลุงไอ้นี่นะเจ้าลุงอีโวอยู่นะอีโวสี่ ใช่ ผมจะทำ ไม่ใช่ยูโรนะทุกคน อีโวนะ แต่ผมติดตัวนี้อยู่ ไอ้กินพืชตัวเนี้ย นี่นะ กินพืชตัวนี้นะ ก็เป็นไอตัวฟ้อนเล็บในไอ้นี่ป่ะ ไอหนังทาโบซอรัสป่ะ เอาแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปผมเนี่ยก็โปรดกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับช่องอะไรเอ่ย chainnynaja บอกให้